พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณเมลิสาอาเลวี เทนเนสซีสหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องมานา อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่ 16 ข้อ 1 ถึง 16 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่ 16 ข้อ 14 ถึง 15 เมื่อน้ำค้างระเหยไปแล้ว ก็เห็นสิ่งหนึ่งเหมือนเกล็ดเล็กๆ เท่าเม็ดน้ำค้างแข็งอยู่ที่พื้นดินในถิ่นทุรกันดารนั้น เมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นจึงพูดกันว่า นี่อะไรหนอ เพราะเขาไม่ทราบว่าเป็นสิ่งใด โมเสสจึงบอกเขาว่า นี่แหละเป็นอาหารที่พระเจ้าประทานให้พวกท่านรับประทาน คุณเมลิสาอาเลวีเป็นพยานว่า
ขณะที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ชนชาติอิสราเอลบ่นตลอดเวลา แม้ว่าพระเจ้าได้ทรงช่วยพวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ พวกเขาบ่นว่า ถ้ายังยอมเป็นทาสในอียิปต์ อย่างน้อยพวกเขาก็มีเนื้อกิน พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมอาหารเลี้ยงชีพให้พวกเขา เมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ก็ถามว่า สิ่งนี้คืออะไร และในที่สุดพวกเขาก็เรียกสิ่งนี้ว่ามานา ดิฉันจินตนาการว่าชนชาติอิสราเอลเห็นมานาว่ามีลักษณะคล้ายเมล็ดผักชี ขณะที่พวกเขาคิดถึงพระสัญญาเรื่องการเลี้ยงดูจากพระองค์ แม้ว่ามานาจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้ แต่พระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมมานาสำหรับความต้องการของพวกเขา บางครั้งเราอาจอธิษฐานเป็นวัน เป็นสัปดาห์ หรือเป็นปี แต่ดูเหมือนไม่มีคำตอบใดๆ บ่อยครั้งที่คำตอบจากคำอธิษฐานของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราได้รับอาจเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ต้องการ แต่บ่อยแค่ไหนที่เราพลาดคำตอบจากคำอธิษฐาน เพราะเรามองหาสิ่งที่เราคิดว่าคำตอบควรเป็นอย่างที่เราคิด ดังนั้นให้เราอธิษฐาน ขอให้เรามีจิตวิญญาณและสติปัญญา เพื่อรับรู้ได้ว่าคำตอบที่พระเจ้าประทานให้นั้นเป็นอย่างไร ข้อคิดสำหรับวันนี้ แม้ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ แต่ข้าพเจ้าจะวางใจในคำตอบจากพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่รอคอยคำตอบจากการอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานวิจารณญาณ เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้าใจน้ำพระทัยและการจัดเตรียมของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อสิ่งที่พระองค์ประทานให้ไม่ใช่สิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายคาดหวัง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ